สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BABYMONSTER WORLD คลิปนี้อาจจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องๆเบมอนให้เพื่อนได้รับชมกันค่ะ ขอเริ่มด้วยความสดใสน่ารักของน้องภริตา ที่เพิ่งปล่อยภาพเซตใหม่ออกมาอีกแล้วค่ะเออหือความสวยทะลุมิติ visual อย่างจึ้งขาวผ่องสวยหวานแบวกรุบน่ารักนุบนิบมากค่ะน้องภริตา มาต่อกันที่ข่าวความน่ายินดีของน้อง RORA ที่คุณแม่ของน้องได้มาโพสต์บน ไอ จี ของน้อง RORA ว่า RORA สอบเข้าได้ที่โรงเรียนศิลปะการแสดงแห่งกรุงโซลหรือที่คนไทยเรียกกันว่าโสภา ซึ่งโสภาเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นโรงเรียนที่มีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยค่ะ โดยคำที่คุณแม่โพสต์เป็นคำพูดของน้อง RORA เองเลยนะคะ น้อง RORA ได้สื่อออกมาว่าในฐานะเด็กฝึกหนูกำลังเตรียมตัวที่จะเดบิวต์อยู่ แต่ก็ยังไปโรงเรียนอย่างขยันขันแข็งและสนุกสนานค่ะ ซึ่งหนูก็ผ่านมันมาได้เพราะหนูรักษาเกรดอย่างดี ตอนแรกหนูรู้สึกเป็นกังวล เพราะเขาลือกันว่าโรงเรียนนี้ต้องเรียนหนังสือเก่งๆ แต่สุดท้ายผลลัพธ์ออกมาดีค่ะ ช่างเป็นวันที่แสนวิเศษจริงๆเลย งอยงอยงอยยินดีด้วยนะคะน้อง RORA ทั้งขยันทั้งเก่งทั้งสวยเลย ครบจบที่น้องแสงเหนือของพวกเราจริงๆและสำหรับอีกข่าวที่น่าสนใจสำหรับ เบมอนสแตนก็ต้องยกให้ข่าวนี้เลยค่ะ ที่เมื่อวานนี้ศาลอุทธรณ์ได้ตัดสินจำคุกหยางยอนซอก หก เดือน โดยให้รอลงอาญา หนึ่ง ปี ในข้อหาข่มขู่พยานในคดี บี ไอ โดยก่อนหน้านี้ศาลชั้นต้นตัดสินว่าไม่มีความผิดอัยการจึงยื่นเรื่องต่อให้ศาลอุทธรณ์และสุดท้ายได้ตัดสินโทษจำคุก หก เดือน แต่ศาลเห็นว่าการปล่อยตัวจะเป็นประโยชน์กว่าจำคุกเลยปล่อยตัว และคอยดูควบคุมความประพฤติ โดยให้รอลงอาญา หนึ่ง ปี ถ้าภายใน หนึ่ง ปีทำผิดซ้ำต้องเข้าคุก หก เดือนตามโทษค่ะ อ่ะทำไมเบมอนสแตนถึงสนใจ ก็เพราะกลัวการเดบิวต์ของลูกสาวทั้งเจ็ดคนของเราจะมีปัญหาล่าช้าไปอีกนะสิคะ แต่อย่างน้อยก็โล่งใจไปอีกหนึ่งเปราะ เพราะจะได้รอกันอย่างมีความหวังกันหน่อย อ่ะ งั้นก็ต้องมาละป่ะ ขอให้ไวนะช่วงนี้ รีบเลย เจเบมอนกับพวกเราซักทีเริ่มเลย ถือว่าแอดขอค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับน้องๆเบมอนที่แอดเอามาให้ได้รับชมกันในคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆเชิญแสดงความคิดเห็นกันได้ตามอัธยาศัย ซึ่งงานนี้มีลุ้นกันว่าสี่ทุ่มคืนนี้หรือ สิบเอ็ดโมงพรุ่งนี้เช้า อาจจะมีอะไรใหม่ๆให้เบมอนได้ปล่อยของออกมาบ้างก็เป็นได้นะคะ ยังไงเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลย หากมีความเคลื่อนไหวอะไรใดๆทั้งหมดต่อจากนี้ไปของเบมอนแอดจะตามติดทุกฝีก้าวและจะรีบเอาข่าวมาอัปเดตให้เพื่อนได้รับชมกันทันทีสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีและมีความสุขกันทุกๆคนเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย